ขอตามเจ้าเรื่องหัวเขาเปิดทางใน หัวใจ ว่าอายจนสิทนได้บ่ อุปสรรค ขวางทางหาคำว่ารอ อายความตัวพอเจ้าจะรอพี่ได้ไหมนานคนทุกอย่างบนเส้นทางคุณจนวุ่นวาย เธอเท่าได้ไหมถามหัวใจตัวเองไม่น้อย มาคิดจะพาเพื่อที่รักคำเดียวว่ารอ หากเจ้าเราจะขอสู้เพื่อนาง เดินทางนี้ทุกทางอยากที่ฟังชื่ออายบนในส่งขึ้นอารมณ์ปลายพายโกงกันอ่อนกำตัดเป็นใจฉันเพียงเธอสิฟ้าพ้นดาว คิดเรื่องที่เพียงพอความเสียดายแม่เจ้ารับได้หัวใจกอดกอดเจ้าบ่ท้อพี่ก็บ่ยอมถอยพี่จะถอยเคียงข้างด้วยกับฟัง สิ เสียงคำนี้ ว่าจนเจ้าทนได้บ่ รับไหวบ่น้องคนเมาแพ้เจ้า ไต่ตาม คันเจ้า ว่าพออายสิยอมว่า คำ กายจะทำสุขกับเจ้าอยู่ที่หัวใจ บอกอายอยากแม้ว่าใจก็ทำได้หรือพอหาเจ้าพอสิยอมสู่ทุกงาน หามเจ้าลาเขาได้บอกความทุกข์สุขอยู่ในหัวใจ เจ้ารับไว้ ที่ใจของเธอ ขอบคุณความใจครับ ก็ที่เกียรติแก ขอบคุณครับ โอ้ อา ฉันก็มาเพื่อนเมืองมันลอ เรารักเรียนข้างเพียงเล็กเป็นผู้ หดหูเศร้าขอเสียจิตลา เลิกเรียนฉันเป็นห้องหน้าโซ่ เป็นยา อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่นอนหมุนวนทำงานที่เหนือท้องนา ใจลาเจ้าจนพวกมันตา คิดกันมาแต่กี้เขาเล่นหัวกัน น้องไอ้นั้นเฮียนอยู่ปสามส่วนว่าครูคนงามมันมาสอนแต่ก่อน สองเขา กันฮักแท้บ่ลืมกันตั้งแต่กัน ลำฟ้า ปีน้ำท่วมเจ้ายังขี่หลังช้างจำไปปริญญาสามเดินนางนอน พ่อแม่คิด ลำบากที่ หอบลงไว้หน้า ให้โทษของวาสนาเอาน้ำตาส่งน้องยาหงทอง ร้องให้เต็มตา ถึงแม้บุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล ได้เวลาเอาไปบ้านพันแพ้บ้านอายพาแบกแผลลงน้ำตา อกเขาเอ้ยอยากไปลองเธอ มันใช่ไรคืออีกากันไปบักคอยได้ปวง น้องเลียบส่งไปตามท้องหากินทำผิดผู้สาวผู้สำได้ได้ ดำทีลี ดำทีลีแล้วดำทีลีเจ้านะคือที่อายที่เห็นและแต่กี้ยังมีน้องอยู่น้ำเพื่อนลำลำนับตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เขายังเล็กพี่บ่ลืมนางน้องส่วนน้องน้ำกันอ่อนอำปิงกับปอมคนแย่ยุคปอยแต่ลงเทียง นกเอียงเพียงผู้จูจีอากันมาหลายปีพี่บอกมีวันคืน ลงเหือนเพิ่งชวนเอิญ อายผู้สาวผู้ผู้สาวผู้ ชาวนาได้แต่มองเฉยเฉยใจคิดอยากบอกเอ่ยบอกลาเอ่ยวาจา อาวนาใหญ่เอาเอาแต่ความรักที่เป็นสักแค่ อายหัวใจอยู่ใดแต่มันหมายเป็นผู้เดินกายสอง ไอ้มืออยากไปเห็นหนังสือ น้อง มาขอข้าว ทั้งหนึ่งคำสัก ใจหักแก้มชุดมูลบอกหาวาสนาชาวนา สัมพอคนเดียว เออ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  เดือนสามออกไม่เก้าคำได้ไปยามผู้สาวบ้านผู้ไทย อาคิดถึงฟังคำตามที่ของเขาละของเขาผู้ไทย คนแม้เป็นสังคมยุคใหม่ยังรักษาไว้ประเพณีเดือ ผู้สาวเอ้ย สาวผู้ไทยสมุทรปราการเอ้ย สาวไอ้มีคู่แล้วบอกได้บ่น้องอายขอมาอยู่นำ มาปลูกถึงหน้าแล้งช่วยแก้มแดงสั่งเป็นขึ้นยางโปรดสงสารอายในคนงามอยากมาทำหน้าที่ลูกเคยพ่อตา โอ้เด้ โอ้เด้ โอ้เด้สาวผู้ไทยเอ้ย สาวผู้ไทยสาวผู้ไทยเอ้ย แม่เอ้ยสาวผู้ไทยนั้นได้หรอให้นอนเอาสาจำให้เจ้าเกลือตะลายทุกแพงเลย ลอยเอ้ยปากคนใหญ่มาหอดแล้วปากคนใหญ่มาหอดแล้วปากคนใหญ่มาหอดแล้วจังว่ากินหอด จะง่ายคือหอเกิน นา โอ้ยยิ้มในตาหวานฉ่ำกินข้าวน้ำจนลืมจำแจวขา งามกับแก้มปาก มางามลายสาวผู้ไทยคอนสา งามสินมีเสือยกตามน้องลาสูดสายตาอยากเป็นเคยผู้ไทยจนอาย อยากมา เป็นเคย ผู้ไทย ครับ อิจฉาคนมีไปแอบหอมกันเด้อ โอ้เด้ โอ้เด้ โอ้เด้สาวผู้ไทยเอ้ยสาวผู้ไทย เอ้ย ขอให้รอวันรอคืน ครับ เฮ้ยสาวผู้ไทยนั้นเอ้ยน้องไอ้น้องอดน้องสาจำไอ้แจ้วคือฝั่งลาวไทยแม่เอ้ย ไว้ไอ้ปากเขาใหญ่มาหอดแล้วปากเขาใหญ่มาหอดแล้วเจ้าวันที่ห้องเธอจะมากายคือห้องเธอ เออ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  เออ ลันนา ลาเออ สาวผู้ไทยเอ้ย เรียนจากบ้านเนาะ ปากเขาใหญ่เวอร์ชันมนต์แคน ขอสดุดีความดีความงามของครูบาอาจารย์ต้นฉบับกับอาจารย์เสียงสวรรค์ ผู้จากว่าเข้าไป อยู่เทิงสวรรค์ สมศรีครูบาอาจารย์ หลายท่านครับที่จากว่าเข้าไป ตามวันเวลา ที่ว่ามีสัญญา พวกเขามีมือเกิดครับ มีวันเกิดวันคล้ายวันเกิด แต่ว่ามือจากกันไปตรงเข้าโมโห ปีนี้ครูบาอาจารย์ที่จากเข้าไปล่าสุดก็คืออาจารย์สาธิตพ่วงจันทร์ ซุปเปอร์สตาร์ ของแผ่นดินไทยของแผ่นดินอีสานโดยเฉพาะพี่น้องไทยอีสาน ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของมนต์แคนอีกคนหนึ่ง หลายๆงานก่อนล่ำหลายๆงานเพลงที่ครูบาอาจารย์ฝากไว้ จนโล่งใจพี่น้องแฟนเพลงครับย่ามาเห็นเบียกเห็นงานอยู่ทางไกลบ้าน คนไกลบ้าน คนมาสานฝัน คนตามฝัน ผมเองก็เป็นผู้หนึ่งที่เติบใหญ่มากับเสียงล่ำเสียงเพลงครับของครูบาอาจารย์หลายๆท่าน อยากฟังสู่ฟังอยู่แต่ว่า เวลาได้อยู่เป็นบ่ ออกเงินซอยกันด้วย ขออนุญาตบาดคำขอบูชาครูครับ รำลึกคุณงามความดีของครูบาอาจารย์ ขอนำห้อยตีนห้อยมือของครูบาอาจารย์มาบอกสู่พี่น้องฟังครับ กราบขออนุญาตบาดคำครับ ผู้เจ้าของลิขสิทธิ์แล้วก็ครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของความ รักยิ่งไปมาดวงจิตเพลง เส้นตัวเองเป็นตาตาย ปากว่าว่าเขาหลาย บ่อยากเห็นบ่อยากพอแต่ใจก็ห่วงบ่หาย แผนการเขาโหดร้ายกว่าเขาหลอกกว่าเขาลวง แต่ใจห่วงแหนเขา คิดบ่เศร้า ให้นอน วันนั้นเด็กคุณงามความดีของครูบาอาจารย์ครับ นี่ก็ผลงานหนึ่งของครูบาอาจารย์ประสานไว้ จะร่วมใจพวกเราครับ ดวงใจเอ๋ยกับแม่เลยคิดถึงเขาจัง เมื่อหมดความหวังแค่ก็นั่งคุยใจนาน ภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็กันลืมแขนแสนระอา ตั้งใจ คนนี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแค่เขาหรอกนะ ต้องลืมเขา เมื่อเข้าตา มือกายหน้าคิดไปได้ หน่อยเดียว ผมมีจากเขาดอกผู้หญิงนั้น ผู้งามก็หลายคนอยู่แมนบอ ขอเสียงคนงามหน่อยครับ แม่นอีหลี นี่แล้วเกี่ยวหัวใจของคนงามแล้วสุดทนผมคือลูกกิ่งแล้วว่ามึงกันหาปังเอามาเป็นอย่างน้องมากันไว้มาวัดเจ็บแต่เข้าจับกับส่วนมาเศร้าจอยสั้นตัวน้อยก็มีผู้พักเกินกว่าก็ลืมบ่ได้ที่มาเอายาอ่อนวอนให้ความเมตตาเธอจะรักมากดีจึงหวง ห่วงคืนทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดียิ้มหน่อยนะเธอจ้ายิ้มหน่อยนะ อย่าได้พังคำอะไรไมตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิตจากเธอนี้เหมือนร่าง มีชีวา โอ้ยอยากฟังงามเป็นเด้ เพิ่นวันได้มาคอยน้อง มาพรขอตั้งใจไม่ปากกดแต่ใจคิดถึงแต่เจ้าไปเว่าถึงผู้สนย้ำขอบคุณละตะวันได้แน่ทิพย์ขอแพ้ไอ้ห่วงคุณห่วงพีสิขอที่เมื่อโกเจ้าให้ได้ แต่ทั้งหัวใจ คิดถึงน้อง